มาต่อกันที่เรื่องราวของแฟชั่นไอคอนคนนี้กันบ้างค่ะ พูดถึงแบรนด์แฟชั่น Ready to Wear ชื่อดังจากฝรั่งเศสอย่าง Celine แล้วนะคะ เวลานี้หลายคนก็มักจะนึกถึงลิซ่าและลิสามโนบาล สมาชิกชาวไทยของวงเกิร์ลกรุ๊ป Blackpink ที่เพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งเป็น Global Ambassador อย่างเป็นทางการคนแรกเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแบรนด์ Celine ไม่ได้ถือเป็นแบรนด์ขวัญใจของผู้หญิงเท่านั้น เพราะเมื่อเดือนที่แล้วมีการรวบรวมเอาภาพที่ไอดอล K-pop หนุ่มฮอตหลายต่อหลายคนค่ะ พร้อมใจกันสวมใส่แจ็คเก็ตเรียบหรูสีครีมแดงดำ แต่งลายต้นมะพร้าวสนนราคาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยสี่ เหรียญสหรัฐหรือว่าเกือบ สองแสน บาท จากคอลเลกชันเครื่องแต่งกายสำหรับคุณสุภาพบุรุษหรือ Celine สองพันยี่สิบ Homme Collection ซึ่งหนุ่มๆก็เลือกสวมใส่แจ็คเก็ตที่ว่านี้นะคะ โดย Celine นำทัพมาโดย เจ พาร์ค อดีต leader วง ทู พี เอ็ม ตอนนี้ก็มีค่ายเพลงเป็นของตัวเอง อีกคนหนึ่งก็คือแจฮยอน member สุดหล่อขวัญใจแม่ยกจาก เอ็น ซี ที นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคังแดเนียลจากวงวอนวันที่ตอนนี้นะคะเป็นศิลปินเดี่ยวที่มีค่ายเพลงของตัวเองเช่นกันค่ะ รวมถึงชาอึนอูหนุ่มหล่อเทพขวัญใจแบรนด์สุดหรูจากวง Astro ปิดท้ายกันที่จองกุ๊กน้องเล็กจากบอยแบนด์จอมทุบสถิติโลกจากวง บี ที เอส โดยทั้งหมดค่ะต่างก็ถูกยกให้เป็นไอดอลหนุ่มผู้ทรงอิทธิพลในวงการแฟชั่น หรือว่าเป็นแฟชั่นไอคอนด้วยกันทั้งสิ้นเลยค่ะ จากที่ Celine นะคะเป็นแบรนด์ขวัญใจของแฟชั่นนิสต้าแล้วค่ะ แต่ว่าได้ลิซ่านะคะมาเป็น Global Ambassador แบบนี้นะคะ เรียกว่ายิ่งฮิตแล้วก็ยิ่งเป็นขวัญใจของทุกคนมากยิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะ